สวัสดีค่ะ Dog Wonderland House มีความยินดีที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รู้จักกับสุนัขพันธุ์อเมริกันอากิตะ อเมริกันอากิตะ สุดยอดสายพันธุ์อารักขา เป็นสุนัขที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีคนแก่และเด็ก เป็นสุนัขที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี รักและซื่อสัตย์กับเจ้าของอย่างที่สุด เป็นสุนัขที่สามารถเลี้ยงกับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆได้ เป็นสุนัขที่รักความสะอาด เหมาะสำหรับเลี้ยงในบ้าน เป็นสุนัขที่มีพละกำลังมากมาย ปกป้องคุณและครอบครัวจากผู้ที่ไม่หวังดี ในขณะเดียวกันก็เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่เข้าใจมนุษย์ได้ดี อเมริกันอากิตะที่มีอายุยืนยาวจะมีอายุประมาณ 12-15 ปี เลี้ยงแล้วเสริมสร้างบารมีให้แก่ผู้พบเห็น เป็นสุนัขที่เป็นได้มากกว่าสุนัข เขาคือผู้ปกป้องสำหรับอาณาจักรของคุณ